เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
สวัสดีค่ะแปดนาฬิกาหนึ่งนาทีมาติดตามข่าวกับดิฉันจิติมาคงชงจากสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันสู้วิกฤตโควิด สิบเก้า ลดความเสี่ยง รับผิดชอบตัวเอง รับผิดชอบสังคม
เลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ยืนยันนะคะเงินจำนวน ห้าพัน บาทถึงมือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ตัวจริงค่ะย้ำถ้ามีการตรวจสอบย้อนหลังและไม่ได้รับความเดือดร้อนจะเรียกเงินคืนในทันที นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกพรรคพลังประชารัฐค่ะในฐานะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะได้เปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะถึงการจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะคะหลังจากมีผู้ลงทะเบียนรับเงิน ห้าพัน บาทกว่า ยี่สิบสี่ ล้านคนค่ะกระทรวงการคลังก็มีการคัดกรองผู้ที่จะได้รับเงินรอบแรกไปแล้ว หนึ่งล้านหกแสนคนนะคะแล้วก็วันแรกเริ่มทยอยจ่ายไปแล้ว สองแสนห้าหมื่น คนค่ะคาดว่าน่าจะจ่ายเงินแล้วเสร็จภายใน สาม วันนะคะก็มั่นใจว่าเงินเยียวยาที่รัฐบาลได้จ่ายไปนั้นถึงมือประชาชนที่ได้รับผลกระทบและก็เดือดร้อนจริงอย่างแน่นอนค่ะพร้อมกันนี้นายธนกรก็กล่าวต่อนะคะว่าที่มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลมีเดียว่ามีผู้ที่รับเงิน ห้าพัน ไม่ได้รับผลกระทบหรือไม่ตรงตามวัตถุประสงค์หรือคุณสมบัตินะคะกระทรวงการคลังก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะตอนนี้ให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งหากผลออกมาว่าผู้ที่ได้รับเงินเยียวยาไม่ได้รับผลกระทบจริงๆนะคะทางกระทรวงการคลังจะดำเนินการเรียกเงินคืนในทันทีค่ะ ต่อกันที่โรงพยาบาลสนามของจังหวัดสตูลนะคะเตรียมส่งกลุ่มดาวะที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วอาการน่าเป็นห่วงไปที่โรงพยาบาลสตูลจำนวน ห้า คนส่วนอีก สิบ คนตอนนี้กำลังเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากลุ่มผู้แสวงบุญทางศาสนานะคะหรือดาวะชาวสตูลค่ะที่เดินทางกลับมาจากประเทศอินโดนีเซียแล้วก็ไปตรวจเชื้อนะคะโควิด สิบเก้า สิบห้า คนที่ติดเชื้อค่ะล่าสุดตอนนี้โรงพยาบาลสนามสตูลที่ใช้มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาวิทยาเขตสตูลที่อำเภอละงูนะคะก็พบว่า ห้า คนในชุด สิบห้า คนนี้นะคะเริ่มไข้หนักแล้วค่ะคือไข้ขึ้นสูงท้องเสียนะคะแล้วก็พบว่ามีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปรวมทั้งอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีแล้วก็ สี่สิบ ปีนะคะอาการน่าเป็นห่วงค่ะซึ่งวันนี้ก็จะส่งทั้ง ห้า คนนี้ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสตูลในอำเภอเมืองนะคะคือตอนนี้ประสานไปยังโรงพยาบาลสตูลเพื่อเตรียมห้องพักแยกแล้วทั้ง ห้า คนค่ะ นอกจากนี้ยังพบว่ากลุ่มดาวาทั้งหมด ยี่สิบหก คนส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุทั้งหมดเลยแล้วก็ค่อนข้างดื้อด้วยนะคะไม่เชื่อฟังทีมแพทย์แล้วก็ทางทีมแพทย์เองก็มีการชี้แจงทำความเข้าใจถึงโรคโควิด สิบเก้า กลุ่มดาวะจึงยอมเชื่อฟังค่ะแล้วก็บอกว่าขอทำกิจทางศาสนาแล้วก็ต้องมีการละหมาดด้วยนะคะซึ่งทีมแพทย์ตอนนี้แจ้งห้ามทำกิจกรรมร่วมกันค่ะถ้าจะทำก็ต้องแยกย้ายไปละหมาดห้องของตัวเองนะคะทางนี้เองทางโรงพยาบาลสนามของจังหวัดสตูลนะคะได้สั่งห้ามญาติพี่น้องงดเยี่ยมโดยเด็ดขาดเลยส่วนอีกหกคนตอนนี้ต้องเฝ้าดูอาการประมาณห้าคนนะคะเดี๋ยวจะมีการตรวจเชื้อซ้ำแล้วก็ยอดผู้ติดเชื้อตอนนี้นะคะอยู่ที่ประมาณสิบห้าคนค่ะ ไปปิดท้ายกันที่สภาพอากาศค่ะช่วงนี้สำหรับประเทศไทยตอนบนอากาศค่อนข้างร้อนถึงร้อนจัดเลยนะคะแต่ว่าภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกช่วงนี้จะมีฝนฟ้าคะนองพายุเกิดขึ้นค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าค่ะประเทศไทยตอนบนตอนนี้อากาศร้อนถึงร้อนจัดในตอนกลางวันนะคะฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในบางพื้นที่ค่ะของภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมแรงที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะขณะที่ภาคใต้ช่วงนี้อากาศร้อนเหมือนกันค่ะแต่ก็มีฝนฟ้าคะนองอยู่ประมาณร้อยละสิบของพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลค่ะอากาศร้อนมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่วันนี้อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสแต่ถ้าอุณหภูมิสูงสุดค่ะ สามสิบหกถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสเลยค่ะ จบการเสนอข่าว แปดนาฬิกาหกนาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น